ผมต้องได้แบบนี้เนยมาแจ้งอัลฮิลาลทีมใหญ่จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อม ถือเป็นข่าวใหญ่สนั่นวงการลูกหนังโลกกับดีลที่เนยมาร์กองหน้าทีมชาติบราซิล ตัดสินใจย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงอดีตต้นสังกัด ในลีกเอิงฝรั่งเศส ไปร่วมทีมอัลฮิลาลสโมสรในซาอุดิอาระเบียโปรลีกด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโร ประมาณ สามพัน ล้านบาท โดยดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีจรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งเป็นระยะเวลา สอง ปี และรับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์สูงถึง สองจุดหกห้า ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังสามารถร้องขอสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จากสโมสรได้ตามใจต้องการ ซึ่งซันสปอร์ตสื่อจอมแฉในโลกกีฬาได้ออกมาเปิดเผยว่า ดาวยิงแซมบ้าได้เรียกร้องรถยนต์หรูจำนวน สี่ คัน สำหรับใช้งานประกอบด้วย เบนท์ลีย์ คอนติเนนทัล จี พี แอสตันมาติน ดี บี เอ็กซ์ และ ลัมโบกินี อูราคัน ซึ่งมีราคารวมกันประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท รวมถึงรถตู้ Mercedes-Benz พร้อมคนขับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนของที่พัก เนยมาร์ได้ระบุสิ่งที่ต้องการให้กับสโมสร ได้จัดเตรียมหานั่นก็คือ ตัวบ้านจะต้องมีห้องอย่างน้อย ยี่สิบห้า ห้อง เพื่อสำหรับรองรับเพื่อน และครอบครัวที่สามารถเดินทางมาอยู่ร่วมกับเขา สระว่ายน้ำในบ้าน ห้องซาวน่า สาม ห้องภายในบ้าน พนักงานรับใช้ ห้า คน รวมถึงต้องการให้เชฟทำอาหารส่วนตัวของเขา จากบราซิลเดินทางมาด้วย นอกจากนี้แหล่งข่าวยังเผยว่าเนยมาร์มีการขอใช้เครื่องบินส่วนตัว รวมทั้งขอใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการเข้าพักในโรงแรม ร้านอาหาร และเมืองต่างๆ ที่เขาอาจเดินทางไปเที่ยวในช่วงวันหยุด ภายใต้การดูแลของอัลฮิลาล หลังจากที่เจ้าตัวเซ็นสัญญาในเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วย ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ